แตงหลายพี่น้องเอ้ย ยกประวัติ นี่บักแตงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ มาสวนอ่าป้าพันธุ์ครับหนองเรือบ้านเฮานี่แหละครับ อ่า แค่เสาเดียวได้ครับนี่แม่งว่าท่านแล้วได้ครับนี่ ได้หกเจ็ดแปดแล้ว แปดถุงแล้วครับ ถุงละสี่สิบโลพี่น้อง
บอกไป
สี่สิบโล มื้อนี้เพิ่นว่าสิเอาตันกลัวเด้อพี่น้องเด้อ น่าสิได้ของเพิ่นอยู่หรอกครับมื้อวานนี่ได้สองหมื่นมื้อหนึงครับ ว่ายอดเงินให้เต็มๆเลยล่ะ มันไป อ๋อ อู้หนักนะครับเออ หนักหนัก
บ้านกระจกว่ะเดี๋ยวเห็นนะถอย
หนักอ่ะ
ฮะเวลาถอยมันเดี๋ยวก็เห็น
ขายขายโลจะบาทป่ะนี่จากเขาเจ็บ
ยาวเก็บรถสองบาท
โลสองบาทโอ้สองบาทตัวเล่นป่ะ
ครับผม
โอ้ โลสองบาท
แล้วแล้วเอาไปขาย
โลสองบาทก็ไปขายโลยี่สิบสี่บาทเนาะยี่สิบห้าบาท
อ่า
ก็โอเคอยู่หรอกพี่น้อง เจ้าของให้ก็เหลืออยู่ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามบาท โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ ไปนี่เพิ่นเอาสองแสนนะพี่น้อง
สามแสน
โอ้สามแสนนะ น่าจะได้เยอะครับน่าจะได้เยอะ เพราะว่าเก็บเกือบเป็นเดือนจักมือยี่สิบมือบอก ยี่สิบมือ แกงกำลังออกหน่วยครับ มันจะได้ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ แตง เก็บมือนึงมันจะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยเพราะว่ามันจะดกไปหนานะพี่น้อง มันจะดกไปหนา โอ้หนักหนัก อ๋อ มันหนักหนา
โอ้ ไปไปเลยวะ นี่ว่าเดี๋ยวสอบเต็มมา อ๋อ มันค่ากระตาเขา
โอ้ เกือบเต็มรถแล้วครับพี่น้องเอ้ย หมด เดี๋ยวก่อนลูกนึงก่อน พี่น้องครับ อัน โอ้ยเมื่อยครับเมื่อกี้ <laughs> ยกปักแตงซอยไอ้ อ่าประพันธ์นะครับเนาะ แตงเพิ่นครับเมื่อวานนี่เพิ่นก็ได้เจ็ดแปดร้อยโลนะครับเนาะเกือบตันแล้วครับพี่น้อง เกือบตันแล้วมื้อนี้เพิ่นต้องเอาตันกว่า เมื่อวานได้สองหมื่นกว่าบาท เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโลละยี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าราคาดีครับราคาดีมากๆเลย เพื่อนกับจ้างเพื่อนเจ็บสองบาทนะครับเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นก็ถามเงินอย่างเดียวเท่าปะนี่ อืมนับเงินปั๊บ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 แล้ว โอ้ยคุณครับสี่ไรเออมื้อนี้เป็นต้นไปเพิ่นได้ออกมือละตันละตันแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิ มือละสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าล่ะคนงานหลายครับพี่น้อง ผมไปมาตรวจงานเบิ่งนะครับว่าอันตั้งแต่ปลูกเทิงปลูกเทิงไอ้ เห็นเบี้ยบัดนี้ได้เริ่มเก็บหน่วยแล้วนะครับเนาะ เริ่มเก็บหน่วยแล้ว ป้าได้ได้มือละจักโลป่ะ
จักป้าบ่ฮู้มีแต่เก็บแล้วกลับบ้าน
บ่ อ๋อกระบ้านไอ้รอเฒ่าแก่สั่งอย่างเดียวแมันบ่ อ๋อ
แม่ก็กลัวไม่น้ำเอาไปน้ำ
เออบ่บ่ย่านเฒ่าแก่โกงนะ
แล้วแต่
โอ้ย <laughs> เฒ่าแก่แฮงบ่ค่อยโกงปานใด <laughs> ค่าค่าเพิ่นให้อัน สี่ร้อยห้าร้อยโลเฮ็ดจังได๋ <laughs> โอ้
แถมล่ะที่
สองสองคนแม่นแม่น
บักแตงแพงปานนี้เฒ่าแก่กล้าโกงอยู่บ่
อืม บ่บ่โกงหรอกครับ
อือ
บ่เล่นไปซะแหละ วันนี้จะให้เพิ่มอย่างเดียวแหละราคาดีปะนี่ นะครับเนาะ ได้ไปอยู่
ใช่รถเรือ
ใส่บักยาวเลยครับพันนี่ครับพันหยังคือพัน
เขียวมรกต
เขียวเขียวมรกตครับเขียวมรกต
เขียวมรกตเขียวปลดหนี้
เขียวปลดหนี้
อู้ลูกยาวลูกสวยครับพี่น้องนี่ก็เป็นแตงงามครับ แตงสวย
ทำไมเสื้อสีส้มเหมือนกันเลยจะจำได้ไหมเนี่ย
โอ้ วันวันนี้บริษัทอ่ามาจากบริษัทเก็บแตงโดยเฉพาะครับ ทั่วอาณาจักร แตงกำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังจอบเบิ้งคนเก็บบักแตงเด้อนี่
งามอีหลีแตงเพิ่น ใส่นี่มืออื่นนี่กำลัง เนี่ย นี่เดี๋ยวที่บอกวิธีการเก็บของเพิ่น นะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับนี่ อันเฒ่าแก่เพิ่นให้เก็บไปดีนะครับเด้อเพิ่นเอาขวดน้ำนะพี่น้องนี่เอาขวดออกปักนี่ครับ การเก็บบักแตงที่ดีเพิ่นว่า ขวดนี่ก็ได้น้ำหนักหลายเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆหน่วยครับผมเจ้าของไร่ครับวันละสองหมื่นครับ
เอามาใส่อีกสอง
วันวันนี้กะจะได้ถึงตันไหมครับอาจารย์
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นน่ะเนาะ ผมว่าตันกว่ามะเนี่ย ผมแบกขึ้นมาเมื่อกี้นี้ถุงละ สี่สิบน่าจะได้อยู่
เอาเงินให้คนแบกนำเด้อ
สี่สิบโล จ้าจ้า
ไปต้อยกินเด้อนั่นน่ะกิน
อืมเพราะว่ามันไม่มีที่จะแบกแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้องผมจะพามาเบิ่งเด้อเต็มรถอาญาเลย ซ้ำนี่ผมก็กะไว้อยู่ประมาณสี่โลอุ้ยสี่ร้อยห้าร้อยบ่ มันคือจะหลายกว่านั้นเนาะ
หนึ่งสองหนึ่งร้อยสามสองร้อย สามร้อยสามร้อยกว่าอยู่นี่
สามร้อยกิโล
กับสี่ร้อยละเพราะว่ามันแบบนั้นเนาะ
สี่ร้อยโลเนาะ
มันที่ถ้าสี่ร้อยมันก็ต้องได้หลายกว่านี้อยู่
อันนี้กำลังได้เครื่องเดียวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่งนี่สิเต็มรถเพิ่นละ ก็เหลืออีกบ่หลายนะครับ เดี๋ยวอีกเครื่องหนึ่งก็อยู่ประมาณตันกว่าพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวไอ้ เจ้าไหนก็ ผลผลิตอิหยังก็ค่อยว่ากันเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยจะบอกเพื่อนอีกรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ
เอาสวัสดีจ้า
มันใส่ได้อีกสองลูกอยู่
จ้ะ
เอาสวัสดีตอนจบสิ
อ่า ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จังไดก็เจ้าของให้เพิ่นได้อยู่แล้วครับ อยู่ประมาณหนึ่งตันตันกว่าละไปอ่ะบ่ให้ตันกว่าครับอยู่ประมาณสองสามหมื่นนี่แหละน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ นั่นแหละ ถ้าบ่ได้ไปใส่สิแบกซอยก็บอก
ก้อยตอน